ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรามันจะต้องผ่านไปร่างกายนี้นะอยู่ชั่วคราวแล้วก็ต้องผ่านไปความสุขทั้งหลายที่เราดิ้นรนสแสวงหาชื่อเสียงเกียรต,ติยศญาติมิตรอะไรทุกสิ่งทุกอย่างถึงวันหนึ่งต้องผ่านไปเพราะฉะั้นเข้าใจชีวิตนะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต อะไรจะเกิดขึ้นกับโลกกับสิ่งที่แวดล้อมเราอยู่ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศคนที่เรารักลูกเมียสามีพ่อแม่อะไรเพือพ่อนฝูงล้นะนวนแต่ของอยู่ชั่วคราวเราไม่ทิ้งเขาเขาก็ทิ้งเราอย่างเวลาคนที่เรารักตายใช่ไหม เราก็ทิ้งเขาเราเอาไปส่งไว้ที่วัดเราไม่เอาแล้วเราเอาไปฝังดินเราไม่เอาแล้วนี่เราทิ้งเขาถึงวันของเราเองเขาก็ทิ้งเราเหมือนกันบอกให้เราไปที่ชอบที่ชอบถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นะเราจะไม่กลัวเราจะไม่กังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพียงแต่เราไม่ประมาทร่างกายนี้เป็นบ้าน เป็นสมบัติของโลกมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ถ้าเราเอามันมาสร้างคุณงามความดีเมื่อเราไม่ได้รีบให้มันตายไปห,หรอกมันยังอยู่ได้ก็ให้มันอยู่ไปแลว้วก็ใช้ร่างกายนี้สร้างความดีไปเรื่อยๆสะสมคุณงามความดีไว้แต่ถึงเวลาที่มันจะแตกดับไม่เสียใจเราได้ใช้มันเต็มที่แล้วไม่น่าเสียดายแล้วถึงเวลาต้องสละทิ้ง นี่ฝึกตัวเองนะฝึกมองอย่างนี้เรื่อยๆไปมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราถึงเราได้มาวันหนึ่งเราก็ต้องเสียไปสอนมันไปทุกเรื่องเลยตั้งแต่ของนอกจนถึงของภายใน